โอ้โหไปตามหามาให้จนได้นะครับ กับเจ้า อิเล็กต้า ร็อคสตาร์ นะครับ มาถูกช่วงเวลาครับ ช่วงนี้นี่ สายตกปลากดน้ำแดงมาครับโอ้โหเรียกร้องกันเข้ามา แล้วก็สายตกกุ้งนะครับ คือตัวนี้นี่รับจบเลย ผมบอกได้เลยว่าตัวนี้รับจบครับ ไม่ว่าจะเป็นตีเหยื่อปลอมปลาช่อนปลากระสูบปลากระพงนะครับ ตกปลากดนะครับ เอาไปตกหมึกนะครับ หรือว่าจะเอาไปตกกุ้งก็สามารถที่จะใช้คันตัวนี้ได้เลยครับ เรียกได้ว่ารับจบในคันเดียวครับ กับเจ้า อิเล็กต้า ร็อคสตาร์ นะครับ ตัวนี้เป็นตัวล็อตปี 2025 ครับ blank เป็น HYPER PERFORMANCE CARBON เป็น blank ตัวใหม่นะครับ Super X Cross จากค่าย Electa Japan Tackle นะครับ ชื่อนี้ครับถูกและดีครับ ไม่มีผิดหวังแน่นอนและดูการแต่งนะครับ ชุดตรงชุดแต่งนี่คือเรียบหรูดูแพงนะครับ เรียบหรูดูแพง ใครที่มองหาคันอเนกประสงค์สักหนึ่งคัน ผมแนะนำตัวนี้เลยครับ แนะนำตัวนี้เลยครับ กับเจ้า อิเล็กต้า ร็อคสตาร์ นะครับ มีเข้ามา 2 ความยาวครับ เป็น spinning อย่างเดียวนะครับ ความยาว6ฟุต6นะครับ weight 4-12 ตีเหยื่อ 3-15 กรัมนะครับ เดี๋ยวเอาตามนี้ก่อนนะ แล้วก็ 7 ฟุตครับ 2 ท่อน weight 4-12 เหมือนกันครับ 3-15 กรัมนะครับ แต่ตัวเนี้ยทำไมลูกค้าถึงนิยมเอาไปตกปลากดนะครับ เพราะว่าปลายของเขาเนี่ย เป็น Super X Cross ครับ มันจะไม่ได้ย้วย มันจะไม่ย้วยนะครับ มันจะไม่ย้วยเหมือนพวกคันตัน มันจะไม่ได้ย้วยเหมือนพวกคัน solid นะครับ เวลาเราใส่ตะกั่วสัก 20 กรัมหรือ 30 กรัมเนี่ย ปลายมันจะตึงมากครับ แล้วเวลาปลากินเนี่ย ปลายมันไวนะครับ มันตุ๊ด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 เนี่ยคือรู้เลยนะครับ ปลายมันไวมากนะครับนะส่วนใครที่จะเอาไปตกกุ้งแม่น้ำช่วงนี้ครับ คนเอาไปใช้เยอะมากครับ คนเอาไปใช้เยอะมาก เพราะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนใช้แล้วไอ้พวกปลายหัวสีสีนะครับ ไอ้พวกเสือติดปีกที่อ่อนๆย้วยๆ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วครับ ลูกค้าก็จะใช้เป็นคันกึ่งตีเหยื่อปลอมแบบนี้แหละนะครับ เอาไปตกกุ้งกัน เพราะว่า sense มันค่อนข้างที่จะไวกว่านะครับ แล้วมันก็ตึงมือนะครับ มันทำให้กุ้งเนี่ยไม่หลุดนะครับ ส่วนใครที่จะซื้อเอาไปตกปลาหมึกครับ ริมฝั่งนะครับ เป็นชุดตกปลาหมึกตกปลาจานเล็ก ๆ บนเรืออะไรอย่างเงี้ย ชัวร์นี้ก็ตอบโจทย์การใช้งานแน่นอนนะครับ ตอบโจทย์การใช้งานแน่นอน ส่วนใครที่เอาไปตกกระพงตกช่อน ตกกระสูบน้ำไหล ช่วงนี้คืองานของเขาเลยนะครับ ใครที่มองหาคัน weight 4-12 สวยๆนะครับ weight แน่นๆ เด้งๆ ไม่ย้วยนะครับ แนะนำตัวนี้ครับ Rockstar เลย Rockstar เท่านั้นครับตอนนี้นะครับ ไกด์เป็น guide SiC นะครับ สี ควันบุหรี่ Gunsmoke นะครับ สีควันบุหรี่ Gunsmoke นะครับ จนถึงปลายนะครับ สวยมากตัวจริงสวยมากและน้ำหนักเบานะครับ ตัวจริงสวยมากและน้ำหนักโคตรเบา และมาพร้อมกับ ถุงลายอะตอม ไม่รู้จะเรียกว่าถุงลายอะไรครับ ก็เอาเรียกมันว่าลายอะตอมแล้วกันโคตรเท่โคตรเท่นะครับ ให้ความรู้สึกแบบเรียบหรูดูแพงนะครับ ด้ามก็เป็นด้ามไม้ก๊อกแท้ครับ ตัดกับชุดแต่งสีดำทองนะครับดุดันไม่เกรงใจใคร ใครมองหาคันอเนกประสงค์สักหนึ่งคันนะครับ เอาไว้ใช้งานรวมๆนะครับ ตกหมึก ตกกุ้งนะครับ ตกปลา ตกไอ้กดตีกระสูบนะครับ เรียกได้ว่าคันเดียวจบ นะครับเบื่อเบื่อเอามาตกสปิวปลานิลก็ได้นะครับเพราะว่าปลายเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะไวมากนะครับตัวเนี้ย ผมมีตัวเก่าเลยตัวแรกนะครับเก็บไว้ใช้อยู่คันหนึ่งก็เป็นคันอเนกประสงค์ครับใช้ดีนะครับทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่นะครับบางทีก็เอาให้รุ่นน้องใช้บ้างให้คนอื่นใช้บ้างนะครับเพราะว่าเวลาเราให้คนอื่นใช้เราก็ไม่อยากเอาแบบตัวแพงๆแบบตัวหมื่นสองหมื่นไม่ให้เขายืมนะเอาแบบนี้ดีกว่าไม่ต้องดูแลรักษามากนะครับเน้นใช้งานลุยๆนะครับก็ตอบโจทย์การใช้งานเลยนะครับวันนี้เรามาจัดโปรให้ครับกับเจ้า Rockstar ตัวนี้นะครับจัดโปรพิเศษครับรอบเปิดตัวปี 2025 ครับ 990 บาทครับสำหรับ6ฟุต6นะครับส่วน7ฟุต 1,090 บาทนะครับค่าส่ง EMS 100 บาททั่วประเทศไทยใครที่มองหาคันแบบเจ๋งๆเทพๆเท่ๆแบบนี้ผมแนะนำเลยครับกับเจ้า Rockstar นะครับผมโอเคก็รีบสั่งซื้อนะครับสินค้ามีมาแค่ขนาดละ30คันเท่านั้นนะครับผม